นี่คือเสียงเรียกของหมู เอ้ย นี่น้องแม็กซิมัสเองครับ เจอกันแบบนี้บอกเลยว่าต้องมีความอร่อย ความฟิน กับเมนูอาหารสุดเลิศจากร้านดังที่ใช้ก๊าซหุงต้ม PT ไฟแรงเต็มแม็กซ์มาให้ทุกคนได้ชิมกันกับร้านนี้อร่อยแรงเต็มแม็กซ์ วันนี้น้องแม็กซิมัสอยู่กันที่ย่านเมืองทองธานี จะพามาหิวใจกับเมนูขาหมูไร้มันสุดโด่งดัง และเมนูขาหมูฟิวชั่นอีกมากมาย กับร้านนี้เลย แชมป์ขาหมูเมืองทอง ร้านแชมป์ขาหมูเมืองทอง ร้านขาหมูชื่อดังที่เขาใช้ขาหมูอย่างดี ใช้ผักปลอดสารพิษ ไม่ใช้ผงชูรส ซึ่งแต่ก่อนเขาทำขาหมูสูตรอาม่ากินกันในครอบครัว ก่อนจะมาเปิดหน้าร้าน จนขายดิบขายดีจนถึงปัจจุบัน ขาหมูที่ร้านแชมป์ขาหมูเมืองทอง จะเลือกใช้ส่วนขาหลังที่มีมันน้อย เนื้อเยอะและแน่นนำมาทำความสะอาดถอนขน เผาฆ่าเชื้อ จากนั้นนำไปต้มกับน้ำเปล่าให้เนื้อเปื่อย และอบในเตาแรงดันสูง เพื่อรีดไขมันออก ต่อด้วยต้มกับน้ำพะโล้ใส่เครื่องยาจีนหอมๆ ใส่สับปะรด ชานอ้อย และเคี่ยวจนน้ำซึมถึงเนื้อใน รสชาติกลมกล่อมไม่เหมือนใคร นอกจากนั้นยังมีเมนูขาหมูสไตล์ฟิวชั่น อาทิกระเพราขาหมูโบราณ ต้มยำขาหมูซุปเปอร์ ไส้อ่อนทอด ขาหมูอบวุ้นเส้น ที่ใครได้ลองแล้วจะต้องติดใจแบบสุดๆ ทีเด็ดของร้านที่ทำให้ขาหมูนุ่มละมุน ก็เพราะเขาใช้ก๊าซหุงต้ม PT อร่อยแรงเต็มแม็กซ์ เพราะก๊าซของเราเป็นถังใหม่ ปลอดภัย มีวาล์วเช็คล็อก ป้องกันก๊าซรั่วไหล มี คิว อาร์ Code ที่สามารถสแกนเพื่อดูวันหมดอายุของถัง และกำหนดซ่อมบำรุงถังได้ด้วย ที่สำคัญสั่งซื้อก็สะดวกแค่โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สอง แปด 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 หรือสั่งผ่านแอปพลิเคชัน PT MAX GAS ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ Android และ iOS ก็สะดวก แถมมีโปรโมชั่นส่วนลดภายในแอปพลิเคชันอีกมากมายด้วยนะ
ร้านเราเปิดมาประมาณร่วม สิบ ปีแล้วครับ เกือบ สิบ ปีแล้ว จริงๆแล้วเคล็ดลับความอร่อยของทางร้านน่ะ น่าจะเป็นเรื่องความสะอาดครับ ความเอาใจใส่ แล้วก็การคัดเลือกวัตถุดิบ วัตถุดิบเราจะสดใหม่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นผัก หมูหรือ material อย่างอื่นทุกๆอย่างครับสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าขาประจำเขาก็จะชอบกันอยู่แล้วในขาหมูที่เป็น nature ของ ของอาหารจีนทั่วๆไป แต่ก็จะมีลูกค้าใหม่ๆ ที่เป็นลูกค้าวัยรุ่นครับ หรือคนสมัยใหม่ที่อยากทานขาหมูแต่อยากทานเป็นเมนูฟิวชั่น ผมก็เลยเลือกที่จะทำหลาย ๆ เมนูให้เป็นการให้มันเป็นการนำขาหมูมาผสมผสานด้วย โอ้ตั้งแต่เราเปลี่ยนมาใช้ก๊าซ PT ครับ อย่างแรกเลยผมมองว่าเป็นเรื่องความปลอดภัยครับ ถังก๊าซใหม่มากครับผม แล้วก็ก๊าซบรรจุมาเต็มถังเลย ที่สำคัญเลยคือไฟแรง เวลาเราทำอาหารเนี่ย ถ้าไฟแรงก็สำเร็จแน่นอน สำหรับร้านขาหมูแชมป์เมืองทองขอฝากกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ด้วยนะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ในหมู่บ้านเมืองทองธานีครับ เส้นเมนครับ เส้นบอนสตรีทเลยครับผม ตรงเข้ามาเลยกรมที่ดินมาสังเกตซ้ายมือครับประมาณ สามร้อย เมตร จะเห็นร้านขาหมูสีแดงๆครับ อยู่ตรงข้ามกับ M Society ครับผมสำหรับเวลาเปิดปิดของทางร้านนะครับ ร้านเราเปิด แปดโมงเช้าครับ แล้วเราก็ปิด หนึ่งทุ่มครับ หยุดทุกวันพฤหัสสิ้นเดือนครับ
น้องแม็กซิมัสขอยกให้ร้านนี้เป็นร้านนี้อร่อยแรงเต็มแม็กซ์ ใครอยากลิ้มลองความอร่อยของแชมป์ขาหมูเมืองทอง ก็เดินทางไปง่ายมาก จากถนนแจ้งวัฒนะเลี้ยวเข้าถนนบรอนสตรีท ขับตรงผ่านกรมที่ดินปากเกร็ด สังเกตซ้ายมือ ร้านจะอยู่ตรงข้ามสุโขทัยอเวนิว เก้าสิบเก้า เลยครับ
ก๊าซหุงต้ม PT ไฟแรงเต็มแม็กซ์